อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ แสงทองส่องฟ้านะครับ อากาศพอดีครับ บ่หนาวแฮง บ่หนาวแฮงครับ แต่เดิกๆ ลมอยู่นะครับ เดิกๆ ลม เสียงไก่ป่าขันนะครับ เสียงไก่ป่าขัน ยามมื้อเช้าครับ อากาศก็สิประมาณนี้ครับ บ่หนาวแฮงครับ ถือว่าสบายๆ เย็นสบายนะครับ เย็นสบายๆ อยู่เทิงยอดภูนะครับ เทิงยอดภู เสียงไก่ป่าขัน เก๊กเก๊กเก๊ก ไก่ป่าน้อย อยู่สวนก็มีครับ แบบนี้ อยู่สวนเอ มีไก่ป่าขันคือกันนะครับ Good morning ครับ <laughs> Good morning นะครับ ยามมื้อเช้า สวัสดียามมื้อเช้าครับ พู้นครับ เทิงยอดเขาครับพู้น ไกลๆพอจิมปิมก็เห็นเฮือนคน อันนี้ลมแน่ครับ ลมแน่ครับ มีลม คันสายตาเราสิละเอียดกว่าอยู่ครับ แต่ว่ากล้องอาจสิบ่ละเอียดแฮงนะครับ ทางพุ้นคือทางไปทางขึ้นเขาใหญ่นะครับ เขาใหญ่ ก็ถือว่าเย็นอยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้เย็นแฮงถึงขนาดที่ต้องห่มผ้านะครับ เย็นพอดีพอดีนี่ล่ะนะฮะ เย็นแบบพอดีพอดี สบายสบาย ภูเขาทั้งที่พี่น้องเห็นอยู่ทั้งตอนนี้นะครับ คือหันหน้าไปทางโคราชนะครับ แต่เวลาเราขับรถมาจากกรุงเทพฯ เวลาเราสิขึ้นบ้าน ไปบ้านเฮานะครับ มันจะอยู่ทางขวามือ เขาลูกนี่นะครับ สิอยู่ทางขวามือที่หมู่เฮาแล่นออกจากมวกเหล็กไป ทางขวามือสิเห็นพระองค์ขาวๆนะครับ งามๆอยู่มานะครับ คือเขาลูกนี้ครับ แต่ฝั่งนั้นนะฮะ แล้วมื้อนี้เอมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ เบิ่งแล้วบ้าน รีสอร์ท โรงแรมนะครับ ที่ถ่ายให้เห็นนี่แม่นหมดนะครับ เป็นโรงแรม เป็นรีสอร์ท เป็นโครงการบ้านของคนกรุงเทพฯหมดแล้วครับนี่ ครับ ทางนี้สิหันหน้าไปทางมวกเหล็กนะครับ ครับ หันหน้าไปทางมวกเหล็ก ครับ ยามมื้อเช้าเย็นดีครับ ว่าไงครับท่านสารวัตร สวัสดียามเช้า ว่าไงเพื่อน <laughs> นั่นเพื่อนผมครับ สารวัตร ครับ สบายๆ ครับ พวกเรามาเที่ยวกัน ครับ สบายๆ คนหล่อครับ ตื่นมายามเช้าเขาก็หล่อคือเก่า <laughs> นะครับ เสี่ยวครับ เพิ่นเป็นสารวัตรจราจรนะครับ อยู่ในเขตตั้งแต่พี้ละครับ สระบุรีไปจนฮอดกรุงเทพฯ นะครับ เสี่ยวฮักกันนะฮะ ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าก็เย็นดี แต่ว่าก็บ่ถือว่าเย็นแฮงก็นะครับ ท้องฟ้าแดงนะครับ แสงทอง อู้ ทางพุ้นก็งามนะครับ บ้านเฮาก็สิหนาวส่ำนี้บ่ หนาวกว่าอยู่มั้ง คือจั่งใด เขาว่าหนาว 20 กว่าองศาก็สิประมาณนี้ล่ะครับ ประมาณนี้ล่ะ แต่ว่าผมสบายๆ อยู่ครับ คันหนาวส่ำนี้ก็คือพอดีครับ พอดีเลยนะฮะ บ่หนาวแฮง แล้วก็บ่ฮ้อนนะฮะ ตื่นเช้ามาได้ก็กินกาแฟนะครับ โอ้ กำลังตื่น กำลังออกจากเต็นท์นะครับ อยากได้บรรยากาศ บ่เข้าโรงแรมกัน นอนเทิงยอดภูนะครับ นอนบนยอดภู ตอนเช้า หายใจเข้าเต็มปอดนะครับ อันนี้ดอกไม้ครับ บ้านเฮาก็สิลงไป คันสมัยแต่กี้ก็ลงไปมัดข้าวครับ มัดข้าวมัดน้ำ เกี่ยวข้าวแล้วก็สิไปมัด ยามมื้อเช้ามีน้ำหมอกนะฮะ โอ้ย
แฮง
ลมแฮงอยู่นะครับ ลมแฮงอยู่ ยามมื้อเช้าก็อากาศเย็นสบายครับ <laughs> หลับดีไหมครับ <laughs> สวัสดีครับ ก็ยามมื้อเช้าก็ตื่นขึ้นมาพ้อกัน ที่สวยก็แยกย้ายกันครับ บ้านไผบ้านมัน <laughs> แล้วดนได้พ้อกันนะครับ ยามมื้อเช้าก็อากาศบนภูเขานะครับ อากาศเทิงภูก็สิโอเค ประมาณหนึ่งนะครับ เย็นอยู่ดอกครับผม ย่างอ้อมนะครับ เป่งๆ เริ่มเป่งๆ แล้ว <laughs> 8 นาฬิกา ปลุกตำรวจบ่ <coughs> เย็นสบายครับ มากับพี่น้องมาก็มาได้นะครับนี่ อยากให้พี่ให้น้องมากางเต็นท์นอนเทิงยอดเขานะครับ ยอดเขาอีหลีครับ รถผมดันขึ้นมา แอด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  มาอยู่เทิงยอดเขา จะเป็นเขาหัวโล้นเลยนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศก่อนนะครับ ให้พี่น้องเห็นบรรยากาศยามมื้อเช้าไปพร้อมๆ กันนะครับ ความหวังว่าสิเห็นหมอกหลายๆ นะครับ ขีดตะเว็นกำลังขึ้นแดงๆ นะครับ ตะเว็นกำลังขึ้นแดงๆ แสงทองยามเช้านะครับ หันใจเข้าเต็มปอดครับ ตะเว็นกำลังขึ้นครับพี่น้อง เบิ่งขี้ตะเว็นนำกันครับ แฟนคลับ FC ตื่นกันแล้วบ่น้อนะครับ ตื่นเด้อ เบิ่งขี้ตะเว็นนำกันเด้อ บ่เห็นกระทิงย่างออกมาเนาะ <laughs> ยามคืนได้ยินเสียงเพิ่นจุดประทัดอยู่ ไล่ช้างมั้ง มีไล่สัตว์ป่าบ่นะครับ เบิ่งคือสิไล่สัตว์ป่านี่ล่ะ ตะเว็นขึ้นแล้วครับ ตะเว็นขึ้นแล้วนะครับ ตื่นมายามมื้อเช้าพ้อแต่ของดีๆ พ้อแต่สิ่งดีๆ ขอให้โชคดีนะครับ แฟนคลับ FC ของเอ๋ซุคนก็ขอให้โชคดีเด้อ เห็นแสงตะเว็นยามเช้านะครับ แสงตะเว็นยามเช้า ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ เอ๋สิถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ ว่าตอนใดสิลงเมือนะครับ สิขับรถกลับไป สิไปแวะถ่ายหม่องใดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกนะครับ คลิปนี้เอาส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ อยากให้เห็นแสงยามเช้านะฮะ อยากให้เห็นแสงยามมื้อเช้า เดี๋ยวให้ตะเว็นแสงทองขึ้นอีกจักหน้อยนะครับ บนยอดเขา แสงทองส่องฟ้าครับ เช้านี้ที่เขาใหญ่นะครับ มาเที่ยวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเที่ยวนำกันครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง รักทุกคนนะครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่กดติดตามใหม่นะครับ ขอบคุณหลายๆ อีกบ่หลายคนก็ฮอด 40,000 แล้วนะครับ กราบขอบคุณหลายๆ เด้อที่กดติดตามใหม่ ขอบคุณสำหรับ FC สู่ผู้สู่คนที่กดติดตาม ซับสไครบ์ให้กำลังใจครับผม อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีครับ